สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ จะมาเปิดดวงน้าแตนะคะ ตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี ขอมานะคะ นะคะวันนี้ก็มาเปิดดวงน้าแตนะคะ ก็ขอทำหน้าที่หมอดูนะคะ ดูแบบเป็นกลางนะคะ ส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้าแตแล้วก็ ไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันนะคะ ก็ จะขออนุญาตมาเปิดดวงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ ต้องการของ เอฟ ซี เขาเป็นห่วงน้าแตนะคะ เขาอยากรู้ว่า ดวงน้าแตจะเป็นเช่นไรนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่แทนน้าแตนะคะ โดยจะสื่อไปถึงชื่อนามสกุลของน้าแตและก็ ขอเสียงไทยหยิบไพ่เลยก็แล้วกัน อันนี้ก็ไม่ได้มาเปิดไพ่เพื่อที่จะเอาใจใครนะคะ อ่านตามไพ่เลยนะคะ เบื้องบนว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น นะคะ คือคุณตาเนี่ย เอ่อบอกว่ารบกวนเปิดดวงน้าแตให้หน่อยเพราะ เอฟ ซี ขอมานะคะ พร้อมที่จะเปิดใบแรกนะบัดนี้นะคะ ใบแรกมันขึ้นไพ่อุบัติเหตุนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมานะแต่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า นะคะ นี่คือเป็นไพ่ อดีตนะคะ ใบแรกเป็นไพ่อดีตนะคะ อืม เนี่ย ถ้า ถ้าใครคุยกับน้าแต่ได้นะ รบกวนถามให้หน่อยว่าที่ผ่านมาเขาเกิดอุบัติเหตุ เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุมาแล้วใช่ไหม นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อุบัติเหตุใบแรกนะคะ ส่วนใบที่สองนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า น้าแต่ อาจจะมีเรื่องคดีความ หรืออาจจะไม่สบายนะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความ นะคะ หรืออาจจะไม่สบายนะคะ ตอนนี้ ถ้า ถ้าวันนี้น้าแต่ยังสบายดีอยู่ ให้ระวังไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะ อ่า ส่วนไพ่ใบที่สาม อนาคตดีนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะแต่อาจจะมีเรื่องมีราวหรืออาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ แต่อนาคตสดใสนะคะ ดวงชะตานะแต่อนาคตดีแน่นอนค่ะ วันนี้อาจจะวุ่นวุ่นวายวายไปนิดนึง ไม่นิดหรอก มีคดีความอะไรเข้ามาวุ่นวายเลยแหละเนี่ย แต่อนาคตดีนะคะ ที่ดินของน้าแต มีมูลค่านะคะ ทรัพย์สมบัติของน้าแตมีมูลค่า เอ่อ ที่ดินมีราคา นะคะ แล้วก็ ถ้าใครไปคุยกับน้าแตได้นะคะ เหมือน เจ้าที่เจ้าทาง นะคะ เจ้าที่เจ้าทาง หรือ ที่อยู่ในนานะ อืม เหมือนแบบ เหมือนเขาขอนะเหมือน เหมือนหรือว่าเหมือนน้าแตบอกว่าจะให้และยังไม่ได้ให้ท่านนะ นะคะ ปั้นเฮาเอิ้นหยังก็พีตะแหดบอกนะคะ อ่า เจ้าที่เจ้าทางอยู่ในที่ดินของน้าแตนะ อ่า ท่านทวง ท่านทวง ทวงอะไรก็ไม่รู้ แต่คือเราก็ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเราไม่สามารถที่จะพูดโดยตรงกับน้าแตได้นะคะ เอาเป็นว่า อ่า ถ้าน้าแตอยากจะรู้รายละเอียดยังไงก็ ติดต่อมาก็ได้ หรือจะไม่ติดต่อก็แล้วแต่นะคะ การเงิน น้าแตไม่มีเงินเก็บ น้าแตไม่มีเงินเก็บนานแล้ว นะคะ ได้มาก็จ่ายไป คือ คือถามว่ามีมาเรื่อยๆ แต่น้าแตไม่ได้มีเงินเก็บนะคะทุกคน อืม เหมือนแกแบบพอได้ตังมาแกก็จะเอาเงินไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นน่ะนะ อ่า แต่ถ้าแบบว่า เหลือเก็บในบัญชีไหม ไม่มี เขาจะมีใช้จ่ายในครอบครัว พอได้ใช้ได้จ่ายนะ อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย นะคะ พูดง่ายๆว่า พอมี มีรายได้เข้ามารายจ่ายก็รออยู่ นะคะ ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เกิดสงครามในครอบครัว นะคะ คนในบ้านทะเลาะกันพี่น้อง พ่อแม่ทะเลาะกันอีลึ่งครึ่งข้างเลยค่ะ นะคะ ครอบครัวทะเลาะกัน เป็นเหมือนสงครามนะคะ พ่อแม่พี่น้องทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ ครอบครัวไม่ดีเลย ครอบครัวมีปัญหานะคะ ส่วนแฟนน้าแตเนี่ย ไม่มีนานแล้ว น้าแตเป็นโสดมานานแล้ว แล้วถามว่าเนื้อคู่ มีไหม อีกนานนะคะ อ่า อีกนานกว่าจะเจอเนื้อคู่นะคะ ตอนนี้เนื้อคู่นะแต่ยังไม่มี นะ ถ้าพูดถึงเนื้อคู่ ยังไม่มา ถึงมาก็อีกนานกว่าจะแต่งงานกันนะคะ อืม ถ้าสมมติตอนนี้นะแต่คบใครอยู่ก็อีกนานกว่าจะได้แต่งงาน แต่ถ้าไม่ได้คบใครก็อีกนานกว่าจะเจอ หรืออีกนานกว่าจะตัดสินใจแต่งงานกันนะคะ ส่วนบริวารนะแต่ดีนะคะ บริวารดี แต่บริวารมีทั้งดีและไม่ดี อ่า บริวารนะแต่อีกคนใจร้อน อีกคนดีนะคะ คือเหมือน เหมือนมีคนคอยสนับสนุนเขา มีคนคอยช่วยเหลือเขานะคะ เอ่อ เป็นใครก็ได้นะคะ ในครอบครัว หรือ หรือ เอ่อ เพื่อนฝูง แต่คือที่ว่านับ นับหมายว่าเขามาช่วยทำงานนะ นะคะ อ่า ดี แต่ว่า อีกคนใจร้อนนะคะ คนที่ช่วยเหลือนาแตอยู่ตอนนี้นะคะ มีอยู่สองคน ไม่รู้ใครนะคะ อ่า ช่วยเหลืออยู่ นะ อีกคนใจร้อน อีกคน ดี ดีมากๆเลยนะคะ คือจริงๆมันก็ดีทั้งคู่ แต่อีกคนแบบควบคุมตัวเองไม่อยู่นะ เอ่อ บริวารนาแต นะคะ ส่วนโชคลาภ น้าแต ทำไมเป็นไพ่ใบนี้ โชคลาภ น่าจะได้ตังค์ น่าจะได้ตังค์จาก เอ่อ ผู้หญิง ผู้หญิง ขาวบาง บ้านอยู่ใกล้น้ำ นะคะ น้าแตน่าจะได้ตังค์จากผู้หญิงคนนี้ แต่แบบเหมือนเหมือนต้องต่อสู้กันนะ ต่อสู้กันแล้วเหมือนน้าแตชนะนะเออและแล้วน้าแตได้ตังค์จากเขา นะคะ เออ ตอนนี้ ให้น้าแตระวังนะคะตอนนี้ น้าแตต้องต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะเพราะว่า อาจจะป่วย นะคะน้าแตอาจจะไม่สบายแล้วก็อาจจะมี อะไรที่ไม่คาดคิดนะ อืม นะคะ ทั้งมีเรื่องเอ่อคดีความด้วย นะคะให้น้าแตระวังอืม แต่ถ้าแบบ จะมี คนมา ทำอะไรน้าแตไหม ไม่มี นะคะ ถึงมีก็ไม่กล้า อืม ไม่ ไม่ไม่ไม่ทำหรอก อืมถ้าแบบ แต่แต่ว่าอาจจะอาจจะมีการฟ้องร้องกันแต่แต่ถึงขั้นว่ามาดักทำร้ายอะไรไหม ไม่มีนะคะ เออเพราะเพราะน้าแตก็ มีคนดูแลเขาอยู่ นะคะ อืม มีทั้งคนและผี คุ้มครองน้าแต นะคะโอ้ยคอยคนหัวลุก อืม น้าแตรู้ดี ว่าวิญญาณดวงนั้นคือใคร อืม ขนลุกสู้ๆเลยนะคะ น้าแตมีทั้งวิญญาณและมีทั้งคน คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ ที่น้าแตไปนั่งไล่เย้ยวเย้ยวในทุ่งนาน่ะ เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ อ่า มีทั้งวิญญาณและมีทั้งคน คอยดูแลเขาอยู่ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วง อ่า ทำอะไรนะแต่ไม่ได้นะคะ มีคนคอยดูแลและก็มีวิญญาณคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ อ่าเหมือนคล้ายๆว่านะแต่มีของนะเหมือนมีมีของดีนะ เออเหมือนแบบว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เขานับถือนะ อืมคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ ทำอะไรนะแต่ไม่ได้นะคะ แล้วก็อนาคต ดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ น้าแตคือผู้ชนะนะคะ อืม ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นคดีความ ถ้ามีเรื่องกับใคร น้าแตคือผู้กำชัยนะคะ อืม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี สบายใจได้ ไม่มีใครทำอันตรายน้าแตได้ นะคะ อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจ แต่อ่านตามเนื้อไพ่ ตามหน้าไพ่นะคะ ที่ที่เปิดมานะคะ อืม เพียงแต่ว่าในครอบครัวเขาอะมีปัญหา นะคะ ครอบครัวเขามีปัญหา แล้วก็ เหมือนคนที่น้าแตเคย เขาเรียกอะไร เคยพึ่งพาอาศัยเขาน่ะ กับแบบว่าต้องมาทะเลาะกัน อืม เขาทะเลาะกับคนที่เคยพึ่งพาอาศัยน่ะ อ่า นะคะ เขาเขาทะเลาะกับคนนั้น อืม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะ ในอนาคตยังไงน้าแตก็เป็นผู้ชนะ ดวงชะตาของน้าแตดีมากๆนะคะ อืม แต่ตอนนี้นะแต่ไม่ไม่เท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยยังคงแบบว่า อ่า เหมือนบางทีมันจะไม่สบาย อ่า เหมือนบางทีก็แบบว่า ไอ้ไม่สบายเนี่ยมันก็มีบ้าง อูว่าสำหรับน้าแตนะคะ แต่เรื่องคดีความนั้น มีแน่นอน อืม แต่เมื่อมีคดีความแล้ว ผลสรุป ก็คือชนะ นะคะ ต่อให้มีคดีกี่คดียังไงนะแต่ก็ชนะ การันตีนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจได้ แต่พี่ พี่อยากรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะแต่อุบัติเหตุหรือยัง แต่ถ้าที่ผ่านมาภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา อุบัติเหตุก็คืออาจจะมีดปาดมือ หรือนาแตไปชนขอบประตู หรือว่าหกล้ม อ่า หรือว่า อ่า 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 อะไรนะ เล็กๆน้อยๆนะ อืม แต่ว่า นี่มันคือไพ่อดีต แต่ว่าไม่เป็นไร อ่า ใบแรกมันเป็นไพ่ของอดีต เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าห่วงนะคะ แต่ส่วนปัจจุบันณตอนนี้ คงค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึง เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ อยู่แบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าแบบ ถ้าไพ่ในอนาคตไม่ใช่ใบนี้นะ แต่มี ถ้าไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ใบที่สามนะแต่มีสิทธิ์ติดคุกนะคะ แต่บังเอิญมันขึ้นไพ่ปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือ ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้นะแต่ก็ ไม่มีใครทำอะไรนะแต่ได้ เพียง ที่สบายใจมากก็คือบังเอิญไพ่แห่งความสำเร็จมันอยู่ในอนาคต เพราะฉะนั้นนาแต่จะไม่เป็นอะไรนะคะ ต่อให้มีเรื่อง เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนคิดว่าน่ากลัวหรือว่า เป็นห่วงนะ ไม่เป็นไร อืมเพราะไพ่อนาคตบ่งบอกถึงว่าน้าแตเป็นผู้ชนะ นะคะ ให้สบายใจได้ทุกคน เอฟ ซี น้าแตนะคะ สรุปสรุปให้เลยว่าน้าแตจะ รอดปลอดภัย อ่า เพราะว่าน้าแตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทั้งคนและผี นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือน้าแตแต่คนคนนั้นไม่เปิดเผย เขาช่วยเหลือน้าแต น้าแตก็รู้ แต่เขาไม่น้าแตพูด คือพูดง่ายว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่ เป็นในใน เออเราอย่าอยากรู้เลยว่าเป็นใคร เอาเป็นว่า น้าแตไม่มีปัญหา ขอให้ เอฟ ซี สบายใจได้นะคะ ก็สรุปดวงมาแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเพื่อความเพื่อความ สบายใจอีก ซ้ำอีกทีก็แล้วกันว่า เอ่อ แต่จริงๆแล้วถ้าไพ่ใบที่สามมันมันมันขึ้นเป็นไพ่อ่า อ่าพระอาทิตย์เนี่ย นะคะเป็นเป็นเป็นถ้าไพ่ใบที่สามมันขึ้นเป็นแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเปิดไพ่ต่อแล้ว เพราะนี่คือไพ่อนาคตไพ่อนาคตไพ่อนาคตคือเป็นไพ่ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเปิดไพ่ต่อ เพราะว่า เอ่อ อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะแต่อาจจะมีเรื่องเครียดๆหรือว่าอาจจะมีคดีความอยู่ นะเออแต่ก็ ก็รอดนะคะ ไม่มีใครทำอะไรนะแต่ได้นะทุกคนนะเออไม่ได้ไม่ได้พูดเอาใจนะคะ อ่านอ่านตามไพ่ก็มีแค่นี้นะทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูกันดูดวง ของน้าแตในวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่ที่น่ากังวลแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัว ให้ทุกคนสบายใจได้นะทุกคนนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ